สวัสดีครับผมช่างสรวงศ์สว่าง วันนี้เรามาคุยกันนะครับเรื่อง Spark 135 รถ Yamaha Spark 135คาบูคลัตช์มือนะครับ เราก็ได้มาทำการ อัปเกรดกันนะครับรถคันนี้ส่งมาจากฉะเชิงเทราเป็นรถของคุณอาทิตย์เขียวชอุ่มครับส่งมาให้ช่างสอนได้ทำการอัปเกรดเครื่องยนต์เป็น R15 ลูก 57 ไดอะซินแล้วก็เปลี่ยนโช้คอัพเปลี่ยนอะไหล่นะครับซ่อม พวกปั๊มน้ำซ่อมบำรุงอะไรทั้งหลายแหละทำหมดทุกอย่างนะครับโช้คหน้าโช้คหลังเบรกหลังอะไรพวกนี้ก๊อกน้ำมันอะไรที่ไม่ดีก็ทำใหม่หมดเลยครับปรับสภาพให้พร้อมใช้ครับก็มีการเปลี่ยนอะไหล่ อัปเกรดและทำพวกช่วงบนพวกวาล์วพวกอะไรนะครับน้ำมันเครื่องไส้กรองก๊อกน้ำมันเปลี่ยนหมดอะไรไม่ดีก็ ให้ทำให้พร้อมใช้ครับทั้งระบบไฟหน้า ทั้ง ปั๊มเบรกบนใช้ RCB ก็ทำหมดเลยดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, be more closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want to.
สวัสดีครับผมช่างสรวงศ์สว่างวันนี้เรามารีวิวกันตอน 5:10 น.นะครับ วันนี้วันที่ 19 วันพุธเดือนกรกฎาคม 2566 ครับ รถที่มารีวิวในวันนี้เป็นรถ Yamaha Spark 135 คาบูคลัตช์มือของคุณอาทิตย์เขียวชอุ่ม อยู่ฉะเชิงเทราครับบางน้ำเปรี้ยวครับ ก็ได้ส่งมาให้ช่างสอนได้ทำการอัปเกรดเป็นเสื้อลูก R15 ซ่อมเครื่องใหม่ปลดวาล์วใหม่ทำใหม่หมดทุกอย่างเลยครับปรับสภาพทุกอย่างทั้งน็อตสเตอร์ไม่มีอะไรก็หาเปลี่ยนให้หมดครับเปลี่ยนโช้คหน้า ครับแล้วก็ล้างปั๊มเบรกล่าง เปลี่ยนปั๊มเบรกบนนี่ครับ RCB ครับ เปลี่ยนหมดทุกอย่างดีหมดครับ แล้วก็ปั๊มน้ำก็ทำนะครับ ทั้งหน้ากากไฟทั้งอะไรพวกนี้ก็ ตรวจเช็คเก็บสภาพใหม่หมดเลยทุกอย่างเบรกหลัง ครับเปลี่ยนของแท้นะครับเปลี่ยนของแท้เลยครับก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยมาฟังเสียงเครื่องกันครับ รถคันนี้เป็นรถสตาร์ทเท้าครับ แต่ก็ติดเลยครับ <laughs> อันนี้เป็นคาบูแดดครับ เจ้าของก็ทำคาบูแดดแล้วว่าพวกคอไอดีอะไรก็ไม่ค่อยดีช่างสอนก็มา reset พอทำให้ใหม่ ปรับปรุงใหม่หมดสวมปากคาบูให้มันแน่นให้ตึงไม่ให้หลวม ตอนนี้เดินดีแล้วครับ เดินเรียบนะครับ ไม่หึง ตอนที่มาเนี่ยเบาไม่ลงอะไร รั่วอากาศมันรั่วครับ ครับคันนี้วาล์วเดิมนะครับ วาล์วเดิมแคมเดิมคาบูแดดครับ กล่องเดิมไม่พ่วงครับ ก็ เครื่องดีครับ เจ้าของทำท่อมาแล้ว ท่อเป็นปลายโซนิกนะครับ ท่อเป็นปลายโซนิกเดินคอเลตเป็นชุดแต่งมาครับ ก็ใช้ได้ดีครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ไปลองวิ่งมาแล้วนิ่มมากครับ ช่วงสัมผัสดีอะไรดีคาบูแดดก็นำหนูใช้112ครับ เดินเบา38ครับ ก็ เช็คให้ดูแล้วระบบอะไรทั้งหลายแหล่ก็จบหมดทุกอย่างครับ ตอนที่มาก็ก๊อกน้ำมันเสียน้ำมันก็ไหลลงไปในเครื่อง ก็ได้ทำการล้างเครื่องข้างล่างให้ด้วยครับ ข้างล่างก็ทำให้หมดเลยครับ ตอนนี้ก็ดีหมดแล้วครับ ก็คงจะต้องจบคลิปวิดีโอ เพราะว่าคันนี้ดีมากไม่มีอะไรเสียหายนะครับทำเสร็จหมดเครื่องเดินเรียบดีวิ่งดีครับ ก็ น้ำมันเครื่องก็ใช้อิเดมิสึครับ ไส้กรองอะไรก็เปลี่ยนใหม่หมดครับ ทุกอย่างพร้อมใช้ครับ ก็หวังว่าเจ้าของก็คงจะไปใช้ได้อย่างมีความสุข แต่ต้องไป run-in ก่อนนะครับสำหรับคันนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่าน สวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับผม